ความสวยที่ต้องหลบซ่อนจ้ะ
ใช่จ้า Happy Halloween ทุกคน
มาค่ะหน้ากากส้มนะคะ
น้องหน้ากากส้ม
น้องหน้ากากส้มค่ะ
เปิดเผยตัวนะคะ ไม่มีใครรู้ถ้าไม่เห็นสีผมฉัน
แต่ถ้าสีผมมานี่ก็คือ
ใช่ ก็คือรู้แน่นอน
นี่ค่ะ ไปหลังเวทีแล้วนะคะเดบี้
เราพร้อมที่จะซ้อม
คือไหว้พี่ๆทุกคนทุกทิศทุกทางเลยนะคะยังกับนักมวยเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ๊ยนี่ฉันเชียร์อยู่ฉันเชียร์อยู่ฉันต้อง acting เป็นแบบว่าประมาณหนึ่งว่าเป็นคนดู
แต่แต่ของพี่ออมนี่ก็คือ
นี่ไงฉันก็โคบเป็นแบบว่าคู่อื่นที่แบบนางเชียร์เธอไงเปิดมาแล้วค่ะฉันกรี๊ดฉันกรี๊ดฉันกรี๊ด ฉันก็ลองไป
ร้องเพลงอะไรเนี่ย
ฉันก็อยากจะร้องเองด้วยเห็นไหม
โอเคขึ้นไปร้องแทนเลยค่ะ
นี่เธอทำอะไรเธอทำอะไรเธอทำอะไร
อันนี้ราคานี่นี่ก็ซ้อมอยู่ค่ะโทษนะคะ แต่ช่วยดูชุดซ้อมดิฉันนิดนึงนะคะ
ผ้าคลุมเธอใหญ่โตนะ
คนนึกว่าเป็นแบบว่าเด็ก high school
ก็บิวสีสร้าง energy โหเล่นใหญ่สุดๆสุดๆไปเลยอุ้ยเนี่ยลุกตบมือเหมือนในแบบว่าในรายการเด็กเล็กเด็กเล็ก
เด็กเล็กเด็กเล็กดูดูชุดเด็กเล็กเหมือนเพิ่งออกจากบ้าน
อ่ะซ้อมเสร็จแล้วก็ไปแต่งตัวกันต่อจ้ะ
อุ้ยโอ้โหแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว น้องคนเมื่อกี้เขากลับไปแล้วเหรอคะ
เด็กเขากลับบ้านคุณแม่มา
อ๋อโอเคค่ะ
เออ ซ้อมเบาๆตีลังกาไหมคะตีลังกาไหมคะ อ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะทีมงานคุณภาพของเรานะคะ เป็น inspiration ยังไงคะคุณแชมป์สำหรับการแต่งตัวนี้นะคะ
คุณเดฟส่งมาหมดเลย
แล้วเปิดด้วยพี่ไม่ได้ทำการบ้าน
ไปเลยฉันเป็น Wednesday เลยอะตอนนี้
เว้น
Wednesday
ไม่ Wednesday เราแบบเป็นพาสเทลงงมาก
มาก
เว้นไม่ไม่เว้นแล้ว
นะคะ
ไม่เว้นอะไรเลย
ใช่ไม่เว้นอะไรเลย
สดใส
เว้นแต่ปกติ
ไม่ตอนแรกเขาเสนอมาเป็น Wednesday
โอเค
เฮ้ยสันขำแรงอ่ะซันนี่ขำแรงอ่ะลูกสาว
เป็นแบบดำๆเลย
อาจจะเสร็จแล้วเธอเดี๋ยวทีมงานเขาก็จะมารับเราออกไปอัดรายการแล้วจ้า นี่จ้าสวยแล้ว ดูแลความเรียบร้อยครั้งสุดท้ายนะจ้าไปจ้าถ่ายรูปกันสักหนึ่งกลุ่มสักหนึ่งกลุ่มอ้าวไม่ใช่ละบอลไม่ใช่ละถ่ายเดบี้บอลโพสทำไมจ้าลูกฮัลโหลโอ้ว้าวทีมนี้เราแบบไม่ธรรมดา พิเศษทุกคนค่ะ
ศิลปินมันเอองงมาก
ไปจ้ะติดมงติดไมค์กันอยู่ ฉันก็ต้องพรางตัวอีกรอบหนึ่งเพราะว่าไม่ให้ใครเห็นเนื่องจากว่าถ้าเห็นและเห็นสีผมปุ๊บรู้เลยว่าเป็นใคร ฉันนี่ต้องเป็นคนที่ซ่อนตัวแบบเยอะสุดๆพร้อมแล้วจ้าไปแล้วนะจ๊ะเจอเลย เจอเลย เจอเลย go go go
เดิน
แบบ
ไปค่ะ
แบบสับแบบจึ้งแบบ
อย่าหยุดค่ะเดินไปค่ะ
เก๋แบบเอ้ยเฮ้ย full turn สักหนึ่งฟืบไปเลยสวยฉ่ำไม่มีใครเพราะว่าทุกคนอยู่ข้างในสตูกันหมดแล้ว
แน่นอนเอสการก้าว
หญิงก็ยังทายเป็นเกณฑ์การก้าวต่อไปทายไม่หยุดไม่หย่อน
ผม
ทายกันเก่ง
พี่ชมเคยมาแล้ว
เดากันเก่ง ฉันอยากมาจ้าเริ่มกันจ้า
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงต้องลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
ความรู้สึกเป็นยังไงที่ทายไม่ถูกคะ
ก็โดนหลอกว่าเป็นนักแสดงมากสองคนเนี้ยบงมาก
เออ
อะไรก็ไม่รู้อะไร
เออ
ก็เขาบอกนักแสดงก็เลยนึกแบบไปไกลเดี๋ยวนะก็เคยเล่นเป็นนางเอกตอนสาวๆเหมือนกันนะ
สาวๆเลยเหรอ
เอ็นดูนะจ๊ะโดนหลอกจนงงไปหมดโถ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 
ใช่ เป็นแม่หวานนะ เป็นแม่หวานหวานหรือยัง
แต่แสดงแล้วโลกไม่จำไงคนเลยจำเป็นนักร้อง
อ่าถ่ายรูปรวมกันสักหนึ่งกลุ่มหลอกสำเร็จนะจ๊ะไม่น่าเชื่อเลยเพราะว่าเสียงเด็บบี้นี่คือแบบ character ชัดสุดๆ
จบ
จบ
เลิศ
ดีใจที่หลอกสำเร็จจ้า
จบ
จบ